โอ้ล่าสุดเขมรตัดอินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยเพิ่มเติมแล้วนะครับหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยตัดแค่ปอยเปตตอนนี้ตัดที่เกาะกงเพิ่มเพียงแต่พวกเขาเนี่ยมีการสงสัยนะครับว่ากัมพูชาเราตัดอินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยแท้ๆแต่ทำไมคนไทยแม่งหัวเราะกันทั้งประเทศคนไทยเนี่ยหัวเราะอะไรกันวะ ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนาหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนาแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนอกสนใจกันเป็นอย่างมากซึ่งเรื่องราวมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เขมรเนี่ยเพิ่งจะตัดอินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ย้อนกลับไปเมื่อคืนในช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของเขมรเนี่ยได้มีการสั่งด่วนว่าเราจะเลิกใช้อินเทอร์เน็ตของประเทศไทยตั้งแต่เที่ยงคืนตรงของวันที่สิบสอง ซึ่งก็ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยและน้าเนี่ยก็ไปสืบข่าวมาแล้วนะครับณปัจจุบันอินเทอร์เน็ตของกัมพูชาเนี่ยกำลังมีปัญหาช้ากันอยู่นะครับความเร็วเนี่ยคลานเป็นเต่าเพียงแต่คนเขมรเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยทนทนกันไปก่อนเดี๋ยวก็คงจะผ่านไปได้ น่าจะใช้เวลาเพียงแค่ สองถึงสาม วันเท่านั้นแถมแค่นั้นไม่พอนะครับพวกเขาก็มีการเรียกร้องหกข้อเพื่อที่จะกดดันให้ประเทศไทยเราเนี่ยเปิดด่าน ก็งงกับเขาเหมือนกันนะวันนั้นบอกอยากให้ปิดด่านพอมาวันนี้อยากให้เปิดด่านซะอย่างนั้นโดยเป็นการเรียกร้องจากฮุนเซนนะครับมีหกข้อข้อหนึ่งก็คือเราจะหยุดใช้สินค้าของประเทศไทยและงดการนำเข้าสินค้าไทยมาในกัมพูชาข้อสองคือเราจะต้องเตรียมความพร้อมในการใช้สินค้าภายในประเทศโดยเฉพาะสินค้าทางการเกษตรเพราะเราจะไม่ส่งออกไปที่ประเทศไทย ข้อสามคือผู้ป่วยห้ามเดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลประเทศไทยโดยเด็ดขาดข้อที่สี่เตรียมที่จะเรียกแรงงานที่ทำงานอยู่ในประเทศไทยนั้นกลับประเทศและให้คำมั่นใจว่าในตอนนี้งานในกัมพูชานั้นมีมากเพียงพอที่จะรองรับข้อห้าทหารเขมรจะต้องพร้อมทุกสถานการณ์เพื่อป้องกันการลุกรานของประเทศไทยและข้อที่หกตอนนี้ได้ทำการอพยพประชาชนไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแกก็มีการเรียกร้องหกข้อนี้ออกมานะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกแกกดดันให้ประเทศไทยเนี่ยเปิดด่าน แต่ว่าล่าสุดนะครับนโยบายในการกดดันประเทศไทยยังคงมีอย่างต่อเนื่อง พวกเขาได้ทำการตัดอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมอีกหนึ่งที่นะครับนั่นคือบริเวณเกาะกงคือเกาะกงเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันเป็นเมืองที่มีพื้นที่ติดกันกับประเทศไทยอีกหนึ่งเมืองซึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคนไทยที่อยู่ที่เกาะกงด้วยกันละกันคงจะต้องทนใช้เน็ตเต่าความเร็ว ห้าสิบหก เค กันไปก่อน แม่พอพูดถึงเน็ต ห้าสิบหก เค เนี่ย Gen Z อาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่คน Gen เดียวกับนานี่น่าจะเข้าใจกันเป็นอย่างดี รู้สึกตัวเองแก่ยังไงก็ไม่รู้นะ ซึ่งหลังจากที่ทางกัมพูชาเนี่ยสั่งตัดเน็ตไทยที่เกาะกงนะครับคนเขมรก็แห่ทำข่าวกันทั้งประเทศเลยประมาณว่าพวกเขาเนี่ยสะใจมากๆว่าได้ตัดเน็ตจากประเทศไทยนะครับเพราะพวกเขายังไม่ต้องการที่จะใช้อะไรที่มันเป็นของไทยเพียงแต่ช่วงนี้เนี่ยมันก็มีอีกกระแสหนึ่งที่คนเขมรเริ่มจะให้ความสงสัยกันบ้างแล้วว่าตั้งแต่ที่กัมพูชาเนี่ยตัดเน็ตจากประเทศไทยเลิกใช้ไฟจากประเทศไทยเลิกใช้ของไทยทำไมคนไทยเนี่ยแต่ละคนที่เข้ามาคอมเมนต์คนไทยแม่งหัวเราะกันร่าเริงจังวะ ทำไมคนไทยเนี่ยดูไม่ปวดแสบปวดร้อนอะไรเลยทั้งๆที่เราเนี่ยกำลังทำให้ประเทศของพวกเขานั้นล่มจมเพราะถ้าไม่มีกัมพูชาเศรษฐกิจของพวกเขามันก็จะเดินหน้าไม่ได้เพราะจะไม่มีเงินราวๆ สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยซึ่งในสายตาของคนเขมรเนี่ยดูเหมือนกับว่าพวกเขาจะเข้าใจว่าตัวเองเป็นผู้ค้าอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเป็นผู้ค้าอันดับท้ายๆของประเทศไทยซะด้วยซ้ำในแต่ละปีเนี่ยประเทศไทยส่งออกไปที่กัมพูชาเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพียงแต่ สามเปอร์เซ็นต์ ของไทยเนี่ยมันกลายเป็น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศกัมพูชา อย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้เริ่มมีการวิเคราะห์จากสื่อในไทยบ้างแล้วว่าการที่ฮุนเซนและก็ฮุนมาเน็ตตัดอินเทอร์เน็ตจากไทยเนี่ยมันอาจจะเป็นเพียงแค่เกมการเมืองที่ทั้งสองพ่อลูกไม่ต้องการให้คนเขมรรับข่าวสารจากประเทศไทยนะครับเพราะกลัวเหลือเกินว่าคนเขมรจะรู้ความจริงว่าข่าวสารในประเทศไทยเนี่ยกับข่าวสารในกัมพูชามารายงานข่าวออกมาคนละเรื่องเดียวกันคือประมาณว่ากลัวโป๊ะแตกนั่นแหละรายงานข่าวแต่ละครั้งออกมาไม่เหมือนกันสักครั้งมันจะต้องมีสักครั้งแหละที่ต้องโป๊ะก็เลยป้องกันกันเอาไว้ก่อนจะดีกว่าและการตัดอินเทอร์เน็ตของประเทศไทยในครั้งนี้นะครับก็ทำให้กัมพูชาเนี่ยกำลังจะกลายเป็นเกาหลีเหนือสาขาสองอย่างเป็นทางการกำลังจะกลายเป็นประเทศที่ไม่รับข่าวสารจากสื่อต่างประเทศก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างหลังจากที่ได้ทราบข่าวว่าเกาะกงเนี่ยโดนตัดเน็ตจากประเทศไทยแล้วนะจ๊ะแต่ว่าโดนตัดโดยน้ำมือของรัฐบาลกัมพูชา คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าพวกคนไทยพวกเขาไม่รู้เลยว่าในแต่ละปีพวกเขาได้รายได้จากกัมพูชาปีละเป็นพันล้านดอลลาร์ทุกปีพวกเขามีความคิดบ้าๆบอๆแบบนี้ได้ยังไงที่จะมาข่มขู่เราเป็นไงล่ะตอนนี้พวกเขาไม่มีอะไรจะขู่เราแล้วสิเพราะเราเนี่ยตัดเน็ตพวกเขาก่อนแล้วพวกเราก็เลิกใช้สินค้าของพวกเขากันก่อนเลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้เน็ตในกัมพูชามันช้ามากๆไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะแก้ไขได้แต่ก็จะทนต่อไปยังไงก็จะไม่กลับไปใช้เน็ตของประเทศไทยอยู่แล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเราจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริงแล้วนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้คนไทยพวกเขาเป็นอะไรกันเข้าไปดูในแต่ละคอมเมนต์ของคนไทยเหมือนกับว่าพวกเขาจะมีความสุขกันทั้งนั้น พวกเขาไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอที่ประเทศของพวกเขากำลังจะถดถอย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากัมพูชาเรามีเงินเยอะเราจะซื้อของจากใครก็ได้ขอแค่อย่างเดียวคือจะต้องไม่มีใครมาดูถูกเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกคนไทยหัวเราะอะไรกันพวกคุณไม่มีอะไรจะมาขู่เราได้อีกต่อไปแล้วนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือการสูญเสียครั้งใหญ่ของประเทศไทยและพวกเขาจะไม่มีวันได้รับการสนับสนุนจากกัมพูชาอีกต่อไปคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่ละครไทยมันดังในกัมพูชาก็เพราะว่าเรานำภาษากัมพูชามาพากย์คนกัมพูชาถึงดูละครไทยไง ถ้าหากเรานำละครของประเทศอื่นมาพากย์ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเดี๋ยวคนเขมรก็จะเลิกดูหนังไทยกันไปเอง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าว่าแล้วทำไมวันนี้เน็ตมันช้าๆแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าหากจะต้องทนใช้เน็ตช้าเพื่อแลกกับการไม่ใช้ของคนไทยก็ยอม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านโยบายที่พวกเขาขู่เรานั้นเป็นนโยบายที่กำลังทำให้ประเทศของพวกเขานั้นล่มสลาย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราต้องตัดไฟประเทศไทยที่เกาะกงด้วยเพราะหากเราตัดไฟที่เกาะกงพวกเขาก็จะยิ่งหมดข้ออ้างที่จะกดดันเรามั่นใจว่าไฟในเขมรมีใช้มากเพียงพอคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกเขาเข้าใจผิดมาตลอดว่าพวกเขาเป็นประเทศที่ทรงพลังมาก ถึงได้ดูถูกและกดดันเรามาโดยตลอด ถึงเวลาแล้วที่เราจะแสดงพลังตอบโต้พวกเขากลับไปบ้าง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาคิดอยู่เสมอว่าเราอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีพวกเขา เราต้องแสดงให้เห็นว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขมรปัจจุบันไม่เหมือนเขมรสมัยก่อนแล้วนะที่จะยอมคนไทยไปทุกเรื่อง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วพวกแม่ค้าออนไลน์ที่ขายครีมในประเทศเราล่ะ ส่วนใหญ่พวกเขาก็รับออเดอร์มาจากประเทศไทยไม่ใช่หรอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนเขมรมีแต่คนรวย อยากจะซื้อของจากประเทศไหนก็ซื้อได้ ไม่จำเป็นจะต้องง้อประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าณปัจจุบันนี้ไม่ใช่ว่าเขมรเราขาดคนไทยแล้วอยู่ไม่ได้ เป็นคนไทยนั่นแหละที่ขาดเขมรแล้วพวกเขาจะอยู่กันไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าเราเข้มแข็งแบบนี้ก็จะไม่มีใครกล้าดูถูกเรา สนับสนุนรัฐบาลฮุนมาเน็ตแบบเต็มที่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนไทยพวกเขาต้องการจะย้ายถิ่นที่อยู่ เพราะประเทศไทยนั้นแผ่นดินไหวบ่อย พวกเขาก็เลยอยากได้แผ่นดินของเราเอาไปเป็นของตัวเอง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราตัดประเทศไทยได้แล้วประเทศต่อไปที่เราจะตัดก็คือเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไหนที่ดูถูกเขมรก็จะต้องพบกับความวอดวาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยเสียหายปีละเป็นหลักหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะ ไม่ใช่หนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี พวกคุณคิดว่ากัมพูชาสำคัญกับพวกคุณหรือยังล่ะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสนับสนุนนายกฮุนมาเน็ตมากๆที่เขาไม่ปล่อยให้คนไทยนั้นดูถูกเหยียดหยามเราอ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ สรุปง่ายๆเลยนะ คนเขมรก็จะกระดีกระดากันใหญ่เลยนะที่พวกเขาเนี่ยเลิกใช้อินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยได้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะ หลังจากที่เลิกใช้เน็ตไทยเนี่ยเน็ตก็ช้าเป็นเต่าคลานกันเลยทีเดียว ก็ทนใช้เน็ตช้าๆกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ คืออยากจะบอกว่าเน็ตไทยเราเนี่ยมีความเร็วระดับท็อปของโลกเลยนะ ถ้าไม่อยากใช้เน็ตความเร็วสูงและอยากจะกลับไปใช้เน็ตความเร็วต่ำก็แล้วแต่ ส่วนสำหรับคนเขมรบางคนที่สงสัยว่าทำไมคนไทยเนี่ยดูมีความสุข ดูรื่นเริงยังไงชอบคนที่กัมพูชาเนี่ยตัดอินเทอร์เน็ตแล้วก็ตัดไฟไม่ใช้ของไทยนะครับ คืออยากจะบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่พวกกูต้องการ พวกกูต้องการแบบนี้มานานแล้วโว้ย คือไม่ได้ต้องการผู้นำแบบฮุนเซนหรือว่าฮุนมาเน็ตนะ แต่พวกกูต้องการตัดความสัมพันธ์ต้องการไม่ใช้เน็ตของประเทศไทยไม่ต้องการให้ใช้ไฟจากประเทศไทย เพราะเน็ตไทยแล้วก็ไฟจากไทยนี่แหละที่เขมรแม่งดันเอามาหลอกคนไทยที่ประเทศไทย ก็คือไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จริงๆเนี่ยควรจะตัดกันไปตั้งนานแล้วนะครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ารออะไรกันสำหรับรัฐบาลไทย แต่ก็ช่างเถอะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลกัมพูชาหรือว่ารัฐบาลไทยก็ตาม สุดท้ายสิ่งที่เราคอยมันก็เกิดผล ก็คือตัดอินเทอร์เน็ตที่ประเทศไทยนะครับ รวมถึงอย่าลืมนะครับข้อเรียกร้องอ่ะที่บอกว่าห้ามให้คนเขมรมารักษาที่ประเทศไทย แล้วก็เตรียมที่จะเรียกแรงงานเขมรกลับประเทศนะครับสองข้อนี้ทำกันให้ได้ และนอกจากนี้เนี่ยอย่าลืมเอาพวกขอทานที่อยู่ตามซอกตึกกลับไปด้วยนะครับ ขอทานพวกนี้แหละสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนไทยเป็นอย่างมาก ถ้าไม่อยากให้คนไทยดูถูกก็เรียกไอ้พวกนี้กลับไปให้หมด ก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะ มีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วย และส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ